สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุขสุขคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กะมื้อนี้เฮากำลังกะเกี่ยมเครื่องเนาะพี่น้องนี่ มีแผงโซล่านี่อันนึงเกียมสิไปติดตั้งให้กับครอบครัวของนางแพ้วเนาะพี่น้อง กะบ่ฮู้ว่าเป็นเอื้อยหรือว่าเป็นน้องของบ่าวดำก็เลยว่าบ่ฮู้ว่าชื่ออื่นเนาะได้ดีเนาะพี่น้องเนาะก็เลยใส่แทนคำว่านางเนาะพี่น้องอ่า เนาะนางแพ้วนี่ก็คือผู้ที่ว่าเป็นแม่ฮ้างแล้วก็มีลูกติด สามคนเนาะพี่น้อง ผ่านมาเฮาก็ได้ไปสร้างเฮือนแล้วก็เอาเครื่องช่วยเหลือหลายๆอย่างไปให้เพิ่นแล้วก็มื้อนี้เนาะก็ฮอตคิวของไฟพี่น้องเฮาก็สิเอาไฟนี่แหละไปติดให้เพิ่น แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าสนับสนุนในการอ่าติด Solar cell นี่ให้กับทางนางแพ้วเนาะก็คือทางพระมหาจรุนอินทองเนาะพี่น้องเพิ่นจำวัดอยู่ที่กรุงเทพมหานคร อ่าเพิ่นให้เอ่ยแต่ซ้ำนั่นเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะส่วนว่ารายละเอียดของมูลค่าเท่าใดเท่าใดเนี่ยเฮาสิไปลงหลังจากที่ว่าเฮาติดตั้งแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาเกี่ยมเดินทางออกไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องนี่ ก็เอาขึ้นรถเฮาแล้วก็ไปเลยเนาะแต่ว่าตัวนี้นี่ต้องได้จับไป เดี๋ยวมันสิแตก เนาะ นี่ มาไฟแล้วก็ ตัวควบคุม หลายอัน นะท่านผู้ชมก็ตอนนี้เฮากับมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ กำลังสิเอาเครื่องออกนี่ <laughs> ก็ลำบากสมควรนะพี่น้องเนาะทางมานี่ติกี้ก็นางเพิ่นก็ได้ยู่ล้อมา ตอนนี้ก็มาบ่ฮอดอีกพี่น้อง <laughs> เนาะ นางแพ้วเพิ่นบ่ได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอ้ายของเพิ่นอยู่ เดี๋ยวเฮาสิให้อ้ายเพิ่นหั่นแหละซอยเฮาติดตั้งให้ แล้วก็มื้อหน้าเฮาจึงสิมาเยี่ยมมายามนางแพ้วเนาะเพราะมื้อนี้เพิ่นก็ออกไปให้แต่เช้าเฮา อ่ามาบอกให้เพิ่นอยู่ท่าเฮาบ่ทันเนาะ นี่ นะท่านผู้ชมก็โตที่สำคัญที่สุดที่ว่าเฮาเน้นในแต่ละหลังเนาะก็คือตัวนี้แหละแผง แผงตัวนี้มันขนาดสามสิบวัตต์แล้วก็มีหม้อไฟเนาะตัวนึงไว้สำหรับเป็นโตเก็บไฟแล้วก็ตัวที่หัวใจหลักของมันแท้ๆเนาะก็คือตัวนี้พี่น้อง controller ตัวนี้นี่ใส่ไว้สำหรับ เวลาที่ว่า ไฟหมดเนาะมันก็สิสากให้อัตโนมัติแล้วเวลาที่ว่ามันสากเต็มมันก็สิตัดให้อัตโนมัติเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้แหละเฮาก็เลยเลือกตัวนี้มาเพราะว่ามันดีหลายอย่างเนาะ ถ้าว่าเฮาเอาโตธรรมดาธรรมดาราคามันก็สิลดไปหลายแต่ว่าตัวนี้นี่ ราคาสูงเติบเนาะพี่น้องแต่มันดีเฮาก็เลยเลือกเอาตัวนี้มาเดี๋ยวเฮาสิประกอบจุดนี้เนาะแล้วก็ให้เพิ่นแปลงอันนั้นไปเพราะว่ามื้อนี้หั่นคือดังที่บอกไป นางแพ้วหั่นเพิ่นบ่อยู่เพิ่นออกไปให้แต่เช้าแต่ว่า เวลามาบอกหั่นแม่นพ่อของเพิ่นหั่นมาบอกเนาะ อ่าทำอีเฮาโทรหาอ่าเอ้ยฮวมหั่นแล้วเอ้ยฮวมพัดไปบอกพ่อของเพิ่นพ่อของเพิ่นพัดมาบอกบอกพัดว่านางแพ้วหั่นบ่อยู่แล้วเฮาก็บ่ฮู้นะว่านางแพ้วบ่อยู่ มีแต่อ้ายเพิ่นอยู่อ้ายเพิ่นก็เลยอ่ามาซอยเฮาเนาะมื้อนี้ก็อาจสิบ่ได้เห็นหน้าเห็นตานางแพ้วเนาะพี่น้องเนาะกับเบิ่งลูกชายเพิ่นเอาเนาะพุ่นลูกชายเพิ่นอยู่ทางพุ่นแล้วพี่น้อง เนาะ นั่งหลิ้นอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เมื่อก่อนแพ้ว เมื่อ เนาะผู้ที่ว่าเขินๆอายๆแล้วพี่น้องเนาะ ลูกชายกกของมัน นะเดี๋ยวเฮาเริ่มประกอบเริ่มมันยังแล้วก็เริ่มติดตั้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อืม ก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้วเนาะเดี๋ยวเฮาสิเมียนเครื่องกันแล้วก็สิมาอันนั้นให้เบิ่งเนาะ อ่าสิมาทดสอบให้เบิ่งเนาะ โอเคนะท่านผู้ชมก็ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับการติดตั้งแผง Solar cell มื้อนี้เนาะ ก็อันนี้เป็นทางนอกเนาะก็เอาไม้เอานั้นมาใส่ เรียบร้อยฟังเรียบร้อยเนาะ ฮับแสงแดดเต็มประสิทธิภาพพี่น้องแล้วก็เฮาดึงสายมาทางนี้เนาะเพราะว่าอันโต control เฮาใส่ทางเทิงพุ่นเนาะ ก็ สายไฟนี่ก็ใส่ลายเติบพอดีมื้อนี้นางแพ้วเพิ่นหันบ่อยู่เนาะพี่น้องแล้วก็เฮาได้ทางอ้ายของนางแพ้วเพิ่นหันเพิ่นมาซอยเนาะนี่ อันนี้ก็คือลูกชายของเพิ่นเนาะอ่านบสบายเลอะเด้ นบสบายเลอะกล้องกี่เด้ สบายเลอะกะ อ่า <laughs> เนาะ พอดีเพิ่นเอาน้อง ให้แม่แล้วก็อยู่เฮือนนี่แหละสองไอ้น้องเพิ่นเนาะ ก็อันนี้เนาะเป็นดอกไฟดอกหนึ่งเฮาใส่ทางนอกเนาะพี่น้องแล้วก็ มีอีกดอกหนึ่ง ใส่ทางในเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ก็เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเฮาสิลองเอาอ่าสายสากโทรศัพท์มาลองเนาะพี่น้องเนาะ พอดีเฮากะเกี่ยมมา ตัวนี้ดิ เนาะนี่ โต control มันมีโตสากโทรศัพท์ให้พร้อมนะพี่น้องเนาะ อ่าเชียบ อ้าวมันคือภูเขาอ่ะ ชึบเข้าไปแล้วก็นี่เนาะ พี่น้อง โอเคเนาะนี่สากโทรศัพท์ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ขึ้นเนาะ จอโทรศัพท์เบาดำนี่ก็แตกเนาะพี่น้องเนาะนี่ เข้าเนาะ นี่ เนาะก็คือสากโทรศัพท์ได้ใส่มายังได้แล้วก็ตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดเนาะพุ่นเนาะติดอยู่พุ่นแล้วพี่น้อง นะ เฮาสั่งเปิดปิดอยู่พี่ได้เลย แบบออโต้พี่น้องเกินไปแล้ว <laughs> นี่ก็เนาะ เนาะเป็นต่อแบบใส่แบบไฟบ้านปกติทั่วไปเนาะ เด็กน้อยใส่ได้ผู้ใหญ่ใส่ดีนะปลอดภัยนะพี่น้องไฟระบบไฟตัวนี้ เพราะมันเป็นไฟกระแสกงแล้วก็หมอกไฟเฮาก็ตั้งไว้ลุ่มหั่นเป็นบอนเก็บไฟเนาะ เวลาอ่าไฟหมดมันก็สิสากให้ออโต้เวลาที่ว่าไฟเต็มมันก็สิตัดให้ออโต้นะพี่น้องระบบนี่อันที่มันแพงกับแพงยันมีตัวนี้เข้ามาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ทั้งสุดนี่ก็โธ่ หลายเติบเนาะ นี่ น้องสาวเพิ่นน้องสาวน้องชายลูกของเพิ่นเนาะนอนอยู่หั่น เนาะ ก็สิประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ สมบักสมบันก่อนสิแล้วนี่ก็เดี๋ยวเฮาไปสรุปเรื่องรายอันนั้นรายจ่ายอยู่เฮือนว่าตอนนี้ก็อยากกินข้าวแล้วพี่น้องพากินข้าวก่อนแล้วก็จึงค่อยมาสรุปตามหลังนะพี่น้องเนาะ โอเคไปปะเจอกันอยู่เฮือนพี่น้อง
ขอบใจ
อ่าดีใจบ่ได้ไฟอยู่เฮือนนี่ ดีใจ ดีใจก็เราดีใจเลอะละเยื่อมเว้ย เลอะ เลอะอือ <laughs> ขอบใจขอบใจอีกอีกมวยเตือ
ขอบใจ
อ่าโอเคนะพี่น้องเนาะก็คือดังที่บอกไปแม่ของเพิ่นหันไปอยู่เนาะ อยู่แต่ลูกชายเอาน้องถ่ายอยู่เพื่อนว่าแม่ของเพิ่นก็ไปให้ไปนั่นแต่เช้าเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่เฮือนพุ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคนะท่านผู้ชมก็ตอนนี้เป็น หลังจากตอนเที่ยงกายมาแล้วเนาะกายตอนเที่ยงมาแล้วก็พอดีมื้อเช้าอยากกินข้าวพดก็เลยพักก่อนหยุดการอัพคลิปไว้ก่อนแล้วก็มาต่อตอนแลงนะพี่น้องเนาะก็สิมาสรุปสำหรับรายจ่ายที่ว่าเฮาใช้จ่ายไปในการติดตั้งแผง Solar cell เนาะให้กับอ่าครอบครัวของนางแพ้วเนาะพี่น้องเนาะนี่เฮาก็ได้จดมาเป็นรายละเอียดหลายๆอันเนาะ ก็มีแผง Solar cell หนึ่งชุดเนาะหนึ่งชุดก็ประกอบมีอ่าดอกไฟหั่นสองดอก โตหม้อไฟหั่นหน่วยหนึ่งแผงหั่นอันนึงแผงหั่นเป็นขนาดสามสิบวัตต์เนาะแล้วก็มี controller อันนึง อ่าเนาะสามสี่อย่างหั่นก็ราคาแม่น สองพันเก้าร้อย บาทเนาะ ตีเป็นเงินกีบก็ถึกอยู่ เก้าแสนห้าสิบเจ็ดพันกีบเนาะพี่น้อง แล้วก็เฮามาซื้อเพิ่มนี่เนาะก็คือเป็นกระดานไฟอันนึง ยี่สิบห้าพันกีบสายไฟอีกประมาณยี่สิบห้าเมตรเนาะเจ็ดสิบห้าพันกีบแล้วก็มีน็อตเนาะพี่น้องมีน็อตหันอีกสีโตโตที่เฮาเอาไปจับแผงโซล่าหันแล้วก็มีสวิตช์อีกสองอันเนาะแล้วก็สกอตดำหนึ่งก่อ ก้อนหนึ่ง เจ็ดพัน เนาะแล้วก็รวมทั้งหมดที่ว่าเฮาอ่าใส่จ่ายไปเนาะแล้วก็รวมค่าฝากอีกเนาะพี่น้องเนาะลืมค่าฝากค่าฝากที่ว่าเฮาฝากจากอ่าห้วยทรายลงมาผาอุดมก็คือ ห้าสิบพันกีบเนาะเฮาก็ได้จดรวมมาทั้งหมดเนาะ ทั้งหมดก็คือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนกับสี่สิบสองพันกีบเนาะสำหรับการติดตั้งแต่ละครั้งสำหรับการอ่าซื้อเครื่องแต่ละเทื่อมันก็อาจสิบ่คือกันเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าราคาสินค้ามันก็ ผันแปรตามราคาของเงินบาทเนาะ ตามราคาของเงินบาทเลยนะพี่น้องเพราะว่าอ่าบางเทื่อราคาเงินบาทก็ขึ้นบางเทื่อราคาเงินบาทก็ลงมันก็ผันแปรไปตามนั้นเนาะก็สิประมาณนั้นเนาะ แล้วก็สำหรับค่าติดตั้งนี่แม่นเฮาบ่ได้เสียเนาะพี่น้องเพราะว่าข้าพเจ้าก็พอมีความรู้หน่อยนึงทั้งเรื่องไฟฟ้านี่ก็เลยอาสาไปเฮ็ดให้เพิ่นเนาะเฮาก็บ่ได้เสียอ่าค่าจ้างสร้างต่างนั่นไปตั้งแล้วก็เฮาได้ทางอ้ายของนางแพ้วนะเพิ่นมาซอยก็ถือว่า เฮาลดค่าใช้จ่ายส่วนนั้นไปได้เนาะก็สำหรับเจ้าศรัทธาในการอ่า ส่งเงินมาซื้อแผง Solar cell ให้กับครอบครัวของนางแพ้วครั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะก็คือเป็นทาง มหาจรุนอินทองเนาะเพิ่นจำวัดอยู่ที่กรุงเทพมหานครประเทศไทยเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะเฮาก็มาสรุปรายละเอียดทุกอย่างให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังนำกันเนาะที่เฮ็ดแบบนี้ก็คืออยากให้มันโปร่งใสที่สุดเท่าที่ข้าพเจ้าสิเฮ็ดได้เนาะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมามีคอมเมนต์คอมเมนต์นึงอ่าคอมเมนต์เข้ามาเฮาก็เลยว่า พยายามเฮ็ดให้มันอ่า โปร่งใสที่สุดเท่าที่สิเป็นไปได้เฮาก็บ่ฮู้นะว่าในสายตาของ ผู้ชมในสายตาของ เอฟ ซี ทุกท่านเขาเจ้าสิเบิ่งเฮาในแง่ใดแต่สำหรับเฮาคือเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านผู้ใจบุญให้มาก็คือจุดประสงค์คือมาทำบุญเนาะพี่น้องเฮาก็นำเงินส่วนนั้นไปเฮ็ดบุญร่วมๆกันเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆที่ ท่านใจบุญทั้งหลายได้ร่วมกันสนับสนุนมาเนาะก็ ประมาณนี้เว้าหลายก็ยืดกันยาวเนาะพี่น้องเนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดนั่นก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันคือเก่าสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สบายดี